วันนี้ที่ตั้งใจมาไลฟ์จริงๆก็อยากจะมาขอบคุณทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอบคุณเรื่องอะไรเดี๋ยวมาบอกนะครับ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับ โอ้จากญี่ปุ่นด้วยสวัสดีครับ ที่ญี่ปุ่นกี่โมงแล้วครับตอนนี้ ที่ญี่ปุ่นกี่โมงแล้วเอ่ย
ไอ จุดธูป
อืม แม่เข้ามาเตือนนะ แม่บอกว่าอย่าลืมจุดธูป จุดธูปอะไร จุดธูปไอ้ไข่นั่นเอง จุดเล่นๆ ไม่มีอะไรหรอก ซึ่งก็ยังไม่ได้จุดนะครับ เดี๋ยวค่อยจุด สวัสดีนะครับ อืม ยังไม่นอนครับ สวัสดีทุกคนด้วย เบื้องต้นเนี่ยเข้ามาก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบกำลังฟังเพลงไอ้เลย <laughs> ขอบคุณครับนี่แหละ จะมาขอบคุณเรื่องนี้แหละ เห็นบอกว่าประมาณสักช่วงประมาณ สามสี่ ทุ่มใช่ไหม หรือสองทุ่ม สองทุ่มกว่าๆเนาะ สองทุ่มกว่าๆ หนึ่งล้านวิวแล้วสำหรับเพลงพื้นที่ทับซ้อนนะครับ ก็ขอบคุณที่ทุกคนติดตามช่วยกันแชร์ ช่วยกันเข้าไปดู ช่วยกันปั่นวิวกันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆ อืม สวัสดีครับ แล้วทุกคนยังไม่นอนกันเหรอเนี่ย ไลฟ์ดึกๆก็ขอบคุณมากที่มีคนดูวันนี้เข้ามาด้วยการขอบคุณอย่างเดียวเลย เดี๋ยวนะ จะลองเข้าไปดูในเพจดู อืม รอรอรอค่ะ เลขธูป <laughs> โอเค เดี๋ยว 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 จุดแล้วจะบอกนะครับ ล้านวิวแล้วน้องไอยินดีด้วยขอบคุณมากครับ อืม เดี๋ยวนะ กำลังดูคลิปทุกคลิปของน้องไอซ์อยู่ โห ขอบคุณมากเลย นี่เป็นไลฟ์ครั้งแรกนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าไลฟ์ยังไง เนี่ยลองไลฟ์ดูเล่นๆดู ไม่รู้ว่าทำถูกหรือเปล่า ถูกไหม ทำถูกใช่ไหมสวัสดี โอ้โห เพราะมากครับ ใครฟังเพลงเราบ้างเนี่ย ฟังเพลงแล้วเป็นยังไงลองวิจารณ์กันหน่อยได้ไหมเอ่ย สวัสดีครับ พี่ พี่อะไรวะพี่ บางทีบางคนผมลืมชื่อเนี่ย อย่าว่ากันนะ อ่า พี่โบกัส ใน ใน เฟซบุ๊ก ชื่อภูริศ สวัสดีครับ ทำไมดู ดูอะไรอะ ดู ดุชมนะคะ ฟังหลายรอบมาก เพราะเพลงน้องร้องได้ดีมาก ขอบคุณมากครับ ไปวิ่งกับพี่ กับสาวที่เมืองเลย พี่ไอพี่นัทไปวิ่งกับสาวที่เลย อันนี้ใช่ใช่ อันนี้รู้ ร้องเพลงเพราะ ฟังหลายรอบขอบคุณมากเลยครับ อืม ก็เดี๋ยววันนี้เข้ามาไลฟ์แค่ประมาณสัก เอ่อ กี่นาทีดี ประมาณสักสิบห้านาทีนะครับ ก็อยากจะมาขอบคุณทุกคนแหละที่เข้ามาดู แล้วก็เข้ามาติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วย อืม ฟังทั้งวัน โห ขอบคุณมากเลย ที่ไหน เช่ารถเชียงใหม่ ขอบคุณครับ ฟังเป็นร้อยรอบ เนี่ยหนึ่งคนก็เป็นร้อยวิวแล้ว เพลงเพราะ ขอบคุณครับ มีใครฟังมากกุกแบบฟังแบบตื่นเช้ามาแล้วฟังเลยไหม ติดตามน้องไอนะคะ ขอบคุณครับ พร้อมมากๆ ขอบคุณมากเลยครับ ฝากแชร์กันต่อนะครับ วันนี้ทะลุล้านไปแล้ว อยากให้มันทะลุไปอีก ก็แชร์กันไปเรื่อยๆ เพลงฟังไปได้เรื่อยๆ ก็จริงๆก็ไม่ จะบอกไงดี ไม่ ไม่ได้ร้องเพลงแบบเป็นประจำนะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ชินเท่าไหร่ เสียงใสมาก ขอบคุณครับ เขิน ทำอะไรไม่ถูกเลย ฟังหลายรอบมาก เสียงน้องไอน่ารักค่ะ ขอบคุณมากมากเลยครับ อืม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ที่เข้ามาดู อยากให้ทำอะไรไหมที่วันนี้ เลี้ยงลูกไปฟังไปค่ะ ขอบคุณครับ เอ๊ยยังไงเลี้ยงลูกไปแล้วก็พื้นที่ทับซ้อนไปอย่างเงี้ยนะ <laughs> อยากฟังร้องตอนนี้เลย อยากฟังสดๆ โอ้ เขินครับ ร้องยากอะ ร้อง ให้พอมีคนให้ร้องเนี่ย จะเป็นคนที่แบบจะขี้เขิน ไม่กล้าร้องนะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยววันไหนมาร้อง เดี๋ยวนึกคึกก่อน นึกคึกเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาร้องให้ฟัง เพลงเพราะมากเลยค่ะน้องไอซ์ ขอบคุณมากมากครับ เดี๋ยวฝากติดตามผลงานเดิมยังต้องทำอยู่นะครับ ยังวิ่งข่าวทำข่าวไปอะไรอย่างเงี้ยยังคงติดตามกันได้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ใครดูแซดสตอรี่บ้าง ฟังไปทำงานไปขอบคุณมากๆเลยครับ ลองพื้นที่ทับซ้อนสดๆให้ป้าฟังหน่อยน้องไอซ์ เขิน จะลองท่อนไหนไม่รู้เลยครับ พื้นที่ทับซ้อนจนได้ถอดถอนใจออกมาไกลให้ไกลตา คันมันอยู่ต่อหน้า ย่านน้ำตาที่มีมันบ่พอ เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวยอดวิวไม่ขึ้นเดี๋ยวมาฟังในนี้กันไม่เอา <laughs> ก็สวัสดี หนึ่งพันสี่ร้อย คนที่อยู่ตอนนี้นะครับ ไลฟ์ครั้งแรกนะเนี่ยโหเป็นการตอบรับที่ดีมาก ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้คนดูเยอะ เดี๋ยวจะไปไลฟ์ต่อ ไลฟ์เรื่อยๆ แต่ว่าก็ฝากติดตามไว้ทุกช่องทางนะครับ นี่เป็นเพจ นี่คือช่องทางหนึ่งก็คือเพจไอซ์ สารวัตร ก็เพจนี้มีเพจเดียวที่เป็นของไอซ์เองนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นเพจแฟนคลับอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่ที่ทำขึ้นมา แล้วก็เอาไว้ติดตามผลงาน ก็ไม่ได้ว่ากัน ไม่มีปัญหา ก็ถ้าเขาไปทำแล้วก็ไม่ได้แบบสร้างอะไรที่มันเสียหายอะไร ก็ยังไงก็ให้ทำได้ไม่มีปัญหาเลย จะทักมีทั้งเพจที่ทักมาขออนุญาต เพจที่ไม่ได้ทักมาขออนุญาตก็ยินดี ถ้าเกิดไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็ Facebook ไอก็มีอันเดียวก็คือชื่อว่าสารวัตรกิจพานิชเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะแชร์จากเนี่ยอันนี้แหละไปที่เพจใหญ่ เอาใหม่ไหมเพจแชร์จากเพจแล้วก็แชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัว แล้วก็จะมีอ่า Instagram นะครับ i underscore สารวัตร Instagram เนี่ยเล่นกันหรือเปล่า เห็นยอดใน Instagram มันจะเหมือนไม่ค่อยขึ้นเหมือนที่อื่นเลย ยังไงฝาก follow กันไว้ด้วยนะครับ ไอซ์ สารวัตร จริงๆชอบเล่น Instagram กับ Facebook เป็นหลัก แต่ก็ตอนนี้ก็ กำลังเห่ออย่างอื่นด้วย ทำอย่างอื่นไปด้วย ก็สนุกสนานกันไป นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตาม วันนี้ไม่ใช่วันนี้ เอาไงดี พรุ่งนี้หรือคืนนี้ อาจจะลงคลิป มีคนเรียกร้องบอกให้จุดธูปถึงขั้นโทรศัพท์มาบอกให้จุดธูปยังมีธูปยังเหลืออยู่นะครับ ชวนน้องนัชชิวมาร้องด้วยสิคะน้องไอซ์ จริงๆเพลงนี้ต้องขอบคุณนัชชิวนะฮะ ใครที่ติดตามข่าวมาจากบ้านกกอกจะรู้จักนัชชิวอย่างดี เพลงพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยขอบคุณนัชชิว เพราะว่ามาเริ่มฟังครั้งแรกเนี่ยตอนไปอยู่กกอก แล้วก็ อ่าฟังในรถ ทุกเช้าที่นั่งรถเพลงนี้จะเป็นเพลงแรกที่นัชชิวจะเปิด แล้วเราก็ฟังมันอยู่เงี้ยทั้งวัน แล้วก็นัชชิวก็จะร้องตรงอะไรนะ อยู่ไปก็ไร้ค่าเนี่ยตรงเนี้ย จะจำได้แม่นเลยว่าเพลงอะไรอยู่ไปอยู่ไป ตอนนั้นนะแต่ว่าพอฟังไปฟังไปทุกวันเออมันสนุกมันเพราะดีอะไรเงี้ยก็ร้องมาเรื่อยๆแล้วก็จนกระทั่งเนี่ยครับมีโอกาส อ๋อเขาบอกให้ฝาก Official Fan ด้วยอ่ะก็มันมีเพจว่าอะไรนะไอซ์ สารวัตร Official Fan ใช่ไหมเดี๋ยวนะ ขายของอะมาขายของกันตรงนี้เลย Official Fans อย่างนี้เลยนะ อันนี้เพจนี้ก็จะเป็นเพจเป็น Official ของแฟนคลับนะครับ ก็คือเพจนี้ นี่ยกให้ดูเลย นี่ เห็นกันไหมเอ่ย อันนี้ Official Fan นะครับ ฝากเข้าไป Follow กันด้วย อันนี้ก็จะเป็นเพจที่แอดมินเขาดูแลอยู่ ส่วนเพจของไอซ์ก็จะมีเพจที่ดูอยู่ตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวนะ ชื่อ Facebook สารวัตรกิจพานิช คือ search มาเนี่ยมันจะเจอสองอันแบบนี้นะให้ดู ไหนว่า เห็นไหมเนี่ย
หากุญแจรถหน่อย
เนี่ยสองอันเห็นไหมอันบนกับอันล่าง แต่เพจของไอซ์คืออันนี้ อันบน อันล่างนี่เขาเป็นของแฟนคลับนะครับ อันบนนี่คือของไอซ์เอง ก็เล่นเอง จริงทุกสื่อทุกช่องทางก็จะเล่นเองหมดเลย
รถไม่ล็อก
เล่นเองทุกอันเลย ก็เบื้องต้นก็ติดตามกันไว้นะครับ แล้วก็ YouTube เนาะ ไอซ์ สารวัตรเหมือนกัน TikTok ก็ ไอ underscore สารวัตร ถ้าเกิดเป็นแอดไม่แล้วมันมัน search หายังไง แต่สารวัตรมันก็แอดไอซ์ สารวัตรติดกันเหมือนกัน พยายามจะใช้ชื่อเดียวกันนี่แหละนะครับ ส่วน Twitter เนี่ยไม่ค่อยได้เล่น แต่ว่าไปไปติดตามกันไว้ก็ได้นะครับ ไป follow กันไว้ก็ได้ ชื่อว่าอะไรวะ Twitter แอดสารวัตร เค พี เอ็น มาครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะประมาณนั้น อืม โอเคเนาะ อีกประมาณสักสามนาทีเดี๋ยวก็จะลงแล้ว จริงๆไม่ได้ตรงต่อเวลานะครับ แต่ว่าเห็นใจเพราะว่าเห็นมีหลายคนบอกว่ามันดึกแล้วอะไรเงี้ย เมื่อกี้นี้จริงๆมามาไลฟ์จริงๆอยากจะไลฟ์ตั้งแต่สามทุ่มตั้งแต่รู้ว่ามันครบล้านแล้วแหละ แต่ว่าประเด็นคือว่า อ่า ขับรถอยู่วันนี้พาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่น้องไปกินข้าวมา พอไปกินข้าวมาเสร็จปุ๊บก็เลย เอ่อ กลับมาดึกอะไรเงี้ย พอกลับมาดึกเนี่ยก็เพิ่งถึงบ้าน เพิ่งถึงบ้านแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ น้ำไม่ได้อาบเลยเนี่ย แล้วก็มาไลฟ์ก่อน เพราะว่าตั้งใจไว้ว่าตอนจริงๆอยากให้แบบเร็วที่สุดแหละ แต่ว่าพอดูประเมินเวลาน่าจะประมาณห้าทุ่มก็เลยตั้งใจเข้ามาตอนห้าทุ่มเลยนะครับบอกว่าไอมี ไอ จี กี่ ไอ จี ครับ เพราะว่าพี่ตามไออันเก่านานมาก แต่เห็นขึ้นมาเยอะมาก ไอเนี่ยมีอันเดียวครับ ก็คือ ไอ จี ชื่อว่าไอสารไอ underscore สารวัตร เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ ไอมีอันเดียวแต่ว่ามันก็จะมีของแฟนคลับอะไรเงี้ยครับไอไอมันก็จะมีไอสารวัตร Official Fan อันเนี้ยที่ที่จะเป็นขออนุญาตเลยโดยตรง แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวนะ ลองหาให้ แล้วก็จะมีบางอันเขาก็เป็นเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ย ก็ติดตามเขาก็จะเอารูปไปลงเงี้ยครับ ก็ติดตามได้ทุกอันนะ แต่ว่าจะมีอันหลักๆของไอก็คืออันนี้ นี่ จะใช้รูปนี้ นี่ อันนี้นะครับ เห็นไหม เห็นไหม เอาใหม่ใกล้ๆ นี่ อันนี้ รูปนี้แล้วก็เนี่ยครับ ยอด follow ตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน นี่นะ อันเนี้ยเป็นอันเดียวเลยครับ i underscore สารวัตร มันอาจจะกลับหัวเนาะ อ่า พักผ่อนบ้างดูเหนื่อยก็ช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อนครับก็เดี๋ยวก็เริ่มงานแหละ ยังไงก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะโอเคก็น่าจะถึง พอยังให้พอยัง น่าจะถึงเวลาอันสมควรที่ไอจะต้องไปอาบน้ำนะครับ น้ำยังไม่อาบคิดดูดิ นะ แล้วใครติดตามเพจกันหรือยังกดไลค์เพจกันหรือยังเนี่ย ไหนลองดูซิ ใครยังไม่กดไลค์บ้าง ใครมีอะไรแนะนำเนาะอย่างเช่นแบบคอนเทนต์ YouTube อยากให้ทำอะไรอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไร inbox กันเข้ามาก็ได้เดี๋ยวมีเวลาเข้าไปนั่งเลื่อนๆอ่านดูนะครับยังไงก็ ฝากด้วยแล้วก็ฝากฟังเพลงกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ่ายังไงก็สุดท้ายแล้วนะครับก็ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ เข้ามาติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ทำให้เพลงขึ้นถึงหนึ่งล้าน วันนิดๆแล้วก็ขอให้แบบติดตามกันตลอดไปทั้งงานอื่นๆแล้วก็งานข่าวอันนี้ยืนยันนะครับว่างานข่าวยังทำอยู่เหมือนเดิมยังเป็นนักข่าวเหมือนเดิม ฝากทำด้วยยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ทำให้เพลงพื้นที่ทับซ้อนที่ต้องขอบคุณพี่จินตลาด้วย ที่ทำให้ทำให้เพลงนี้ประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นกำลังใจนะครับ เล็กๆสำหรับครั้งแรกในการร้องเพลงแบบจริงจัง ก็ขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนสนับสนุนขอบคุณแฟนคลับขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูวันนี้ด้วย นะครับขอบคุณมากๆเลยดีใจ บ๊ายบายฝันดีครับทุกคน ให้แค่ภาพหนึ่งภาพ